กลัวไอ้เหี้ย
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม
ครับ
ผี
เราบอก
เอาเกมเราบอกใช่ป่ะ
แล้วบอกผี
เราบอกผี ว้าวฮูไหมฮูไหม
ไม่พูดอะ
ไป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 เริ่มกันเลย
กลัวใครกลัวไม่มีใครกลัวไม่มี
ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งกับพี่ตูน
เอ้ยมันเปิดเวลาตอนอัดได้หลายเฮียอัดตอนตี 2เนี่ย
<laughs> ตอนนี้เวลาเป็นตี 2นะครับท่านผู้ชม
เขาเรียกว่าอินจัดไงอินจัด
ถ้าอยากให้น่ากลัวต้องเวลาแบบนี้นะครับ
ลันเกิน
เอ้ยเหี้ยไอสัตว์เอ้ยทุกวันนี้ตกใจหมดอะ
มึงใส่เสียงเองเลยนะ
เรื่องมีรอยเลือด
ไอ้เหี้ยรั่วแล้วกูว่ารั่วแล้วอะ ทำไมต้องให้กูนำหน้าตลอดวะพวกมึงเนี่ย
เอา
โอ
นำห้น้าก็ต้องนำ
ย
เดินดูแปะอยู่
ดิ
เฮ้ยทำเวลาหน่อย
อีกทำไม
กูนำแล้วกูไปก่อนละ
นำเหี้ยอะไรกูเนี่ยนำ
วิ่งเลยเหี้ยต้องถึงกู
กลัวโกโก้กลัว
บล็อกฮีทหรืออะไรมันก็ยังน่าเบื่อสำหรับพวกเราอะกูว่าเกมนี้มันยังสนุก ยังไงไม่รู้อะ
เฮียเล่นยังไม่จบเลยอ่ะ ไอ้ภูมิมึงจะหันหลังหน่อยภูมิ ภูมิมึงจะหันหลังทำไม
ไอ้เหี้ยกูกลัวไอ้สัส
แค่เปิดกุญแจมัน
เขาบอกให้ตามรอยเลือดมา แล้วเก็บกุญแจนะครับ
ไป
ไปไป
ตอนหลักคือมันเป็นอะไรวะสระว่ายน้ำเหรอ
สระว่ายน้ำน่าจะมีเด็กเด็กจมน้ำหรือเปล่า
เลือด ศาลเจ้าเหรอ
ไม่รู้มันเป็นผีญี่ปุ่นอะ
ผีคอยาวเหรอผีนกกระเหรี่ยงแน่เลยกูว่า
กูว่ากระเป๋า
นกกระเหลี่ยงที่อะไรกับปะมันหัวโล้น
อ๋อ
ผิดห้อง
เหี้ยอะไรเนี่ย ที่มีเดดพูลด้วยเมื่อกี้
กูว่ามีคนเป็นเมนแล้วเดินเล่นสาแน่เลย
มึงบ้าเลย
ไอ้เหี้ย
ไปเร็วตามมาดิพวกมึงเดินช้ากดวิ่งดิ ไม่กดวิ่งกันวะ
มึงนำก่อนดีเวน
ก็กูนำอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
กล้า save นะกูขี้เกียจเอาเข้ามาอีกแล้วนะ save นะ
กูไม่รู้นะกูไม่รู้นะ
ไม่เอาแล้ว
กูไม่รู้
กลางเหี้ย
กูไม่เปิดแล้วกูไม่เปิดแล้วกูไม่เปิดแล้ว
มึงเปิดไม่มีใครเปิดไอ้สัตว์
เออไม่เปิดก็ไม่มีใครเปิดอะแค่นั้นเลย
เดินพร้อมกันจบ
จำได้ไหม จำได้หรือเปล่า ทัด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  โอ
นะเปิดนะเปิดนะ
้เย โอ้เยโอ้โอเย แฮะ
ห้องนี้ไม่ต้องเข้าก็ได้มั้ง
เข้าไป
ไอ้เหี้ยหนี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 
กูไป
มันเข้าไปก่อนดิเข้าไปก่อน
ยังไม่เจอเหี้ยอะไรเลยสัตว์
เข้าไปก่อนเร็วๆ
เหี้ย
ไอ้เต้เข้าไปก่อนเร็ว
มึงไปดิกูไม่ไป
ไป กูเคยเข้าไปก่อนแล้วกูรู้แล้วมันเป็นยังไง
ตะกล้อง ตะกล้องไปตะกล้อง
อะไรแต่คงไม่ไปครับ กูไม่ไปไป
สามคนพร้อมกันพร้อมกัน
ไป หนึ่ง สอง
ไอ้เชี่ยโคกไอ้เหี้ย
อะไรนี่ไงกูตามละ
กูถอยมึงเดินไปดิกูไม่
มึงจะหันหลังหันหน้าหันหลังมันก็โผล่มาเหมือนกันวะ
กูไม่รู้ไปมึงนำดิ
ที่ผมจะแบบ
อือหือไอสัตว์
อุ้ยสัตว์ เหี้ย
ไอสัตว์เอ้
เสียงอะไรอ่ะ
ย สัตว์นรก
อ่ะ เข้าไปเอาคนเดียว
ไปนะ อะไรกูเดียว
ไปเลย
Run. มาข้างล่างมาข้างล่างตามกูมา เต้เร็วกูเปิดประตูแล้ว
แป๊บนึงผีมันบังประตูมันอยู่ตรงประตู
เต้เฮีย
อุ้ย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 ไอ้เหี้ยเหี้ยภูมิหลบพิมพ์ภูมิหลบ
ไอ้โคเต้ไอ้โคขึ้นมารับหน่อย
อะไรกูขึ้นไปเข้าไปไม่ได้เลย
ปิดประตูก่อนกูเด็กดี ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ข้างล่างมันจะมีชั้นล่างกูเจอผีเร็วกูเจอผีมึงมาหากูหน่อยเร็วกูเจอผี เพื่อน
ชนประตูเดี๋ยวมันจะโหลดเองชนประตู
เออมามามา
อ๋อ
มึงเห็นผีข้างหน้าไหม
ยังกูเพิ่งมารอแป๊บนึง
ไงมึงเห็นไหมตัวขาวๆว่า
กูรอไอ้ภูมิดู
ไอ้ฝรั่ง
ไอ้ดูเหี้ยภูมิแม่งก็แต่งตัวเหมือนผีด้วยนะไอ้เหี้ย
เฮีย
ภูมิ
กูลงเกมมากูตกใจ
ขนาดมึงเห็นไหม มึงเห็นไหมมึงเต็มตัววิ่งนะ
ไอ้เฮีย
ซาวเหมือน Home Sweet Home เลยซาวอะ
ทำไมกูมาดูอะไรเนี่ยอันนี้มันลงมาในท่อระบายน้ำเหรอ
ไอ้ท่อมันเป็นป่ามันเป็นป่ามันไม่มันเป็นป่า
ท่อระบายน้ำไม่ใช่ ท่อระบาย
ป่าเหรอ
ใช่เหรอไม่ใช่เรามุดโถงใต้ดินของห้องประชุมไม่ใช่เหรอวะ
เออมันเป็นเหมือนป่า
เอ๊ะไม่ใช่เดอะวิทป่ะเดอะวิทในไอ้นั่นน่ะอะไรวะ
น่ะ
เกมมีซอมบี้อ่ะ
มันหัวเราะไอ้เต้ไอ้ภูมิไอ้เต้ไอ้เชี่ยมึงจำหน้ากูบ้างดิกูน่ะเปิดตลอดเลยอ่ะ มันร้องไห้ด้วยนะ
ตะกล้องด้วยเมื่อกี้เหี้ยตะกล้องอ่ะ
มันไปไหม เอากูไปแล้วไอ้สัตว์กูไปแล้วกูวิ่งเสียหลับตาเลยหลับตาหลับตา
ไปแล้วกูไปแล้วหนีก่อน
กูหลับตาด้วย กูหลับตาด้วยไอ้เหี้ย
เกมผีมันต้องใช้หลับตาเล่นไอ้สัส
กูหลับตาเล่น
ข้างหลังมึงมาไอ้เหี้ยกู
ไม่รู้กูหลับตาเล่นไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แค่มึงคนเดียวกูก็ด้วย
ไอ้เหี้ยน่ากลัวเกินฮะ
โค้ก โค้ก ต่อไปเราหลับตาเรารู้ใช่ไหมว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น
ฉันจะข้ามสะพานไป ฉันจะข้ามสะพาน
ไอ้สัตว์กูมองตีนเลยอะไอ้เหี้ย
มองตีนเหรอต่อให้มึงต้อง
มันก็ยังมาเหมือนเดิม โอ้
ฉันจะจำสแกร์เธอ
แล้วก็ กูเรา
ฉันจะจำสแกร์เธอ
เกี่ยว
นี่มันเปิดเยี่ยว
ฉันจะจำสแกร์เธอ
เออตอนนี้ เหี้ย
มามึงรีบไปมึงรีบไปมึงรีบไปจะได้รีบไปเยี่ยว
ไอ้สัตว์เอาไว้สุดดีเหี้ย
รีบไปดิมึงจะได้รีบไปเยี่ยว
จำสแกร์ไอ้สัตว์เปิดกีโนโต้แม่งเลยมา
ไปไอ้เต้
ไปนี่
เปิดแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยภูมา ไปดิ
ไปดูเหี้ยอะไร
ให้กูถอดหูฟังไหมกูถอดหูฟังไหม ให้กูถอดหูฟังไหม
เหี้ยกูกลัววะ
กูกลัวกูกลัว
ตาม เยี่ยภูมิเร็วรีบผ่านด่านนี้ไปมาได้แล้วรีบไป
กูไม่ต้องกูไว้
มันไม่มีอะไรหรอกมันต้องข้ามไปก่อนมันจะ jump scare ตอนนี้ยัง
ไอ้สัตว์ด้วยมึงรู้อนาคตไอ้ส้นตีน
กูรู้ไงกูผ่านมาแล้ว
เออมันต้องข้ามสะพานไปก่อนตอนนี้
แล้วมึงก็ไปดิไอ้เหี้ย
มึงก็ไปดิ
เขาเปลี่ยนอนาคตไอ้เหี้ย
เออกูไปเร็ว
กูปวดเยี่ยวอ่ะไอ้เหี้ยเยี่ยวจะแตก
อะไรเหรอ
เต็มจอกูเลยไอ้สัส
อะไรไม่เห็นมีอะไรเลย
เต็มจอกูเลย
กูพูดเล่นแต่สัตว์กูหลับตาเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเมื่อกี้ดุ้งเลยนะ
มึงดูเมื่อกี้มันขึ้น
เอ้ยไอเนี่ยฉากเนี่ยที่กูตายห้องนี้แหละ
เออ ระวังนะมึงต้องหนีให้ทันนะมึงอย่าเจอห้ามเจอกูขี้เกียจออกเข้าใหม่
ไอ้เหี้ยดูความประสบการณ์การอัดไลฟ์เทป
Find the key นะ
I'm fine thank you
เมื่อกี้เราไปขวาไปแล้วเราซ้ายมั่งดีกว่า หากุญแจอะหากุญแจ
ไปดิทางไหนกูนำดิกูไม่รู้
มันอาจจะเหลี่ยมนะอาจจะซ่อนได้
โกโก้กูว่าเฮ้ยไปปิดประตูเดี๋ยวผีเข้ามา
เออปิดไป มารยาทดีสัตว์ ตรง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 มา ไอ้เหี้ยโค้งมึงอย่าพึ่งดิซ้าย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  ตันปะ ทางไหนอะ ไม่ใช่
เอาแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเจอประตูอะ เฮ้ยใช่ปะ ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทางตันเหรอ
อืม
จบแล้ว
เฮ้ เฮ้ ตามมาตามมาไปไหนน้อง
ตามมาไปตายดิไอ้เหี้ยตามมาตามมา
ๆมึงอย่าเพิ่งกดวิ่งนะ
เออไป
อย่าเก็บไว้วิ่งหนี
ออกซ้ายปะ ทางไหนวะทางหลัก
ไม่รู้ดิ
ทางไหนวะทางเดิม
มึงแยกกันไปคนละทางกันไปเลย
เอ้ามาโผล่ข้างหน้าแล้วไง
อ๋อนี่ เออมาโผล่หน้า
ไปทางนี้ดูดิไปข้างหน้าดูดิ
อันนี้นี่เรายังไม่ได้ไปเรายังไม่ได้ไปทางนี้ เฮ้ย
อุ๊ย
ตามนะลูกผู้หญิงลูกผู้หญิงอะเราประมาณนั้นอะไอ้เหี้ยภูมิถอยทำไม
ไอ้เหี้ยนี่อยู่หลังเพื่อนตลอดเลยอะ
ซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
ขวาได้ซ้ายซ้าย
ก่อน
ซ้ายขวาด้านหลัง
ขวาได้ซ้าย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 ขวา
มึงฟังกูนะซ้ายขวาด้านหลัง
เอ๊ะให้คุณว่ะข้างหน้ากูรู้สึกว่ามันจะเป็นผีนะ เฮ้ย
มึงวิ่งเดียวเลย
ไอ้เหี้ยโคกใช่กูว่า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 ใช่กูกลับแล้วกูกลับแล้ว
เหี้ย ปิดทำไมเหรอ
ไปไหน ไอ้เต้ไปไหนคนเร็วเลย
เหี้ยวิ่งเดียวเลยเหี้ย
เฮ้ย
แต่เอ้ย
กูว่าต้องไปแล้วต้องไปให้สุดเว้ย
เสียงซาวมันแปลกๆเสียงซาวมันแปลก
มันแค่เสียงเท้าเดิน
ๆเสียงซาวไม่ใช่เสียงเท้า
คือมาตามกูมา
ไอ้เหี้ยเหมือนกูหลุดมาอยู่ยุค
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
ยัง
เหี้ย
ค่อยๆเดินดิ
จะเจอไหมไหนสัตว์
มึงให้รอบหนึ่งกูกดหมดหลอดนะไอ้เหี้ย
เออ
อุ้ยรูปผู้หญิงวะ เหมือนกับผู้หญิงนิ่งๆเฝ้ามองเราอยู่อะ
ซ้ายขวา
ขวาร้ายซ้ายซ้าย
ตัน
ฉัน โอเย
ออกมาทางเดิมไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยวนไอ้สัตว์ นี่เต้มานี่มานี่
ไปไหนอะ
นี่นี่อยู่นี่
มันกุญแจอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
ผู้หญิงอีกแล้วอ่ะ
ตันไว้ดิขวาไป ขวาไป
เนี่ยเราตรงไปเราต้องตรงไป
ใช่เหรอ
เออ แล้วก็ซ้ายไหม
เออว่ะ
เฮ้ยเจอไอ้เหี้ยข้างหน้าข้างหน้าถอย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  โอ้ไอ้เหี้ยเสียงเท้าที่มันวิ่งคือเสียงมัน โอ้เสียงเท้าที่วิ่งคือเสียงผี อ๋อเข้าใจแล้ว
เอาไง
มันไปไงไอ้เหี้ยมันดักเหนือน่ะไปไงอะ
มึงมาดิมึงมาดิ ไอ้เหี้ยตาลือตกบ้านไอ้โอม
กูบอกดี
โอม
ก็ไหลแล้วกูบอกอย่างเงี้ย
ไอ้โอม
ไปแล้วนี่หว่า ไปแล้วนี่หว่า
ซ้ายมาถอยถอยวิ่งวิ่ง กลับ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  มานี่มานี่ ไอ้เหี้ยภูมิตาย เหี้ยภูมิตาย ไอ้เหี้ยภูมิตาย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยภูมิตายเร็ว
กูว่าทางนั้นแหละกูว่ากุญแจอยู่ทางนั้น
มันมามันวิ่งมามันมา
มันมาเหรอ
ก็มันมีกี่ตัววะ
มันมาแล้ววิ่งมาแล้วเต้วิ่งมาแล้ว
มาแล้วมัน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 มาแล้ว เฮ้ยเหี้ยหลังหลังมึงหลังมึงหลังมึง มันมาทางหลังไอ้สัตว์ เหี้ยเราไปไงอ่ะ
จะไปรู้ไหม เผลอๆเจอหน้าด้วยเนี่ย
กูผ่านไม่ได้หรอไอ้เหี้ย
ยากเกิน
ไปเอาลิเกียไม่เล่นแม่งเลยสัส ที่หมูหวยเหี้ยกูโดนมันหลอกกูไปสัตว์กระดุ้งเลยเหี้ย ใจตกอยู่ตาตุ่มเลยเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยไอ้เต้ถอย
เย้ย
มาทางซ้ายมาทางซ้าย
เอาซ้ายเหรอ เอ้าเจอแล้วเจอแล้ว
เจอทางออก
เฮ้ยคีย์ไอ้สัตว์เจอทางออกแต่ไม่เจอคีย์ ตันไอ้สัตว์
มันคงกลับไปแล้ว
เหี้ยเพื่อนฟังไม่ได้อย่างอื่นเถอะไอ้สัตว์
เอ้ยยังเหลือตั้งหลายภาคอะ
ไปเล่นภาคอื่นหน่อยใช่ไหมเอ้ยเหี้ยมาเร็วมาเร็ว
ไอ้โคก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 
มันอยู่ตรงซ้ายมือ
เหี้ยไม่ได้ทำพ่อก่อนนะ
<laughs>
นี่
ก็กลัว
จะอยู่ทำเหี้ยอะไรไรสัตว์เอ้ย
กุญแจอยู่ไหนดูพื้นดีๆด้วยไอ้สัตว์
กูมาเจอรูปใหม่แล้วเต้
โคกหลังเข้า
ฮะหลังเข้าเหรอ
<laughs>
ยิงดิเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
ไอ้เฮียนี่มันยังตามกูทันเนาะ
มึงอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
ไหนอ่ะ
นี่ไงไปไหนแล้วนี่อยู่นี่
ไหนมึงอ่ะอ๋อ กุญแจอยู่ไหนก่อน
กูไม่รู้
ทางออกไอ้สัตว์ แจอยู่ไหนวะ
โล โอเค เลิก
ไปเล่นเกมผีอื่นปะ
ไม่เอา
กูกลัว
ไปเล่นไอ้เหี้ยตอนนี้จะเล่นทำเหี้ยอะไรสัตว์
กูกลัว
เออเหี้ย
มามันมา กูกลัว
ทางไหนวะ กูได้ยินเสียงเท้ามันอ่ะ
นี่ไง
ไหนอ่ะ
แต่มันวิ่งมาทางนี้แหละ
ไหนคีย์อ่ะ
จะไปรู้ไหมเล่าโอ้ยเหี้ย
หรือว่าเราต้อง
เฮ้ยถอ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 ย
อุ้ย
เรียบร้อยเหี้ยโดนหลอกไปอีกคน
เมาส์ล็อกไอสัตว์
โดนแดกเลยใช่ไหม
เออ
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยใครจะอยู่กับมึงได้เหี้ยแม่ง ล่อนขนาดนั้น
ต้องเสีย100 Robux เพื่อเล่นต่อนะ Extra Drive Extra Life นะ
เจอห้องตันหน่อยเหี้ยกูจะยอมให้ผีหลอกก็ได้วะ
กูเศร้าไอ้เหี้ยสภาพกูยอมให้ผีหลอกก็ได้วะ
เป็นต่อไม่สุด
มึงไปเล่นกับพ่อมึงได้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันมามันมาไอ้ตู่มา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  เฮ้ยเหี้ย โอเคครับ
อยู่มาเฉยเลย
ไอ้เหี้ยคลิปนี้ก็ขอเพียงที่นี้ก็พอแล้ว
มีอื่นไหมเกมผีอื่นไหมมีอีกนะมีอีกนะ
สำหรับ EP นี้พี่ขอเพียงเท่านี้ก็พอเหี้ยหัวใจกูจะวายแล้วเหี้ย
เล่นเองมึงดูเองไอ้สัตว์แค่นั้นแหละ
โอ้โห เจอกันคลิปหน้า ถ้าผมยังมีชีวิตรอด
ทำ